สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ กลับมาเจอกับพี่ไอชาใน Challenge เก็บศัพท์ 30 วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 24 แล้วค่ะ น้องใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะ วันนี้พี่ไอชาอัดเร็วนิดนึงนะคะน้อง ซึ่งตอนนี้ฝนตกหนักมากแถวบ้านพี่หนูอาจจะได้ยินเสียงฝนเป็นเสียง background นะคะ เราก็มาจดกันเลยค่ะน้องว่าเราทำภารกิจวันไหนเนาะก็จดได้เลย ใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ self check ให้ตัวเอง ส่วนวันนี้นะคะ note to self ที่อยากจะบอกตัวเองก็คือ be brave นะคะน้อง enough to heal yourself be brave enough to heal yourself นะคะ even when it hurts even when it hurts นะคะเราบอกว่าจงกล้าหาญที่จะทำไมเลยมากพอนะคะ จงกล้าหาญมากพอที่จะ heal yourself นะคะน้อง heal yourself ในที่นี้ก็คือว่าที่จะรักษาดูแลตัวเองนะคะ แม้ว่าทำไมเลยเมื่อตอนที่เราเนี่ย it hurts นะว่าเรารู้ว่ามันเจ็บปวด แต่ให้เราจงกล้าหาญนะคะ ที่จะดูแลตัวเองนะคะ ก้าวผ่านเรื่องนั้นๆไปนั่นเอง นั้นวันนี้นะคะก็มาในแนวแบบว่า stay strong นะคะน้องๆแบบว่าต้องเข้มแข็งนะคะ ต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งไว้ แม้ในวันที่อ่อนแอหรือแม้ว่ามันจะเจ็บปวดนะคะ even when it hurts นะคะ believe that you can get through this นะคะ get through this ก็คือสามารถก้าวผ่านสิ่งนี้ไปได้นะคะ get through โอเคค่ะ น้องๆ วันนี้เราก็จะไปเริ่มกันเลยในวันที่ 24 นะคะ สายคนสตรองนะคะ <laughs> น้อง อันนี้จะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะคะ ถ้าไม่รักกันจริงเนี่ยไม่อยู่จนถึงวันนี้แน่ๆนะคะน้อง เพราะว่าตอนติวช่วงแรกๆน้องจะเห็นว่าเรามีเพื่อนเยอะถึงไง แต่ติวไปติวมาเราก็เหลือกันเท่านี้แหละนะคะน้องๆ นั่นก็อาศัยเนาะเรื่องของวินัยและการจัดสรรเวลาของตัวเองด้วย โอเค วันนี้วันที่ 24 พี่ไอชาเปิด 22 ทำไมอะ วันที่ 24 นะคะน้องๆ เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่ แล้ววันนี้ก็มีคำศัพท์น่าสนใจเยอะแยะเลยนะคะ ที่เราต้องมาเก็บกัน มาดูความหมาย มาดูวิธีการใช้เนาะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะน้องๆ ในส่วนของคำหลักที่เราจะเก็บกันนะคะ คำที่หนึ่งคำว่า biodegradable bio แปลว่าชีวิตใช่ไหมนะคะน้องๆ degradable ลงท้ายด้วย able รู้เลยว่าเป็น adjective นะคะคำนี้แปลว่าย่อยสลายได้น้องๆ degrade ได้นะ ย่อยสลายได้ ตามธรรมชาตินะคะ ตามธรรมชาติ ใส่ให้เรียบร้อยแบบนี้ ต่อไป consume consume ก็คือบริโภคน้องๆคะ ใช้หรือบริโภคเนาะ ถ้าเป็นคนก็คือเติมอะไรเข้าไป เติม r เข้าไปถึงไหม consumer ผู้บริโภคนะคะ คำถัดไปค่ะน้องคำว่า deforestation deforestation นะคะ ตัวนี้คือการตัดไม้ทำลายป่านะคะ ตัดไม้ทำลายป่า เราก็เขียนให้ตัวเองแบบนี้ deforestation มีคำว่า deforest นะคะน้องที่เป็น verb ได้ แต่ในที่นี้เขาเติม ation เข้ามามันเป็นคำนามแล้วนะคะ ต่อไป developing country developing country คือประเทศที่กำลังพัฒนาน้องๆคะ ประเทศที่กำลังพัฒนา แล้วประเทศที่พัฒนาแล้วอ่ะพี่ไอชาเรียกว่าอะไร เรียกว่า developed country นะคะ จะ ed เลย ถ้าถูกพัฒนาแล้วนะคะ โอเค คำถัดไปคำว่า environmentally friendly นะคะ คำนี้แปลว่าเป็นมิตรกับใครเลย กับสิ่งแวดล้อมนะคะน้อง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกลุ่ม adjective นะคะน้องๆค่ะ สามารถวางหน้าคำนามได้ ต่อไป hazardous waste hazardous waste นะคะ เอาทีละคำก่อน คำว่า waste เป็นคำนามแปลว่าของเสีย ส่วน hazardous แปลว่าอันตราย ถูกไหมคะน้องๆ ที่ไอชาต้องบอกว่า adjective เนี่ยกับคำนามนะคะ มันก็จะวางด้วยกันแบบนี้ adjective วางหน้านาม ขยายคำนามให้ชัดเจนขึ้นว่าของเสียตรงนี้มันอันตรายนะคะน้องน้องๆได้ยินเสียงฝนไหมคะ ถ้าน้องได้ยินเสียง background ฝนของพี่ไอชาวันนี้ ขออีโมจิก้อนเมฆและมีสายฝนนะคะ หรืออีโมจิสายรุ้งถ้าหาก้อนเมฆไม่เจอนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป pesticide pesticide ยาฆ่าแมลงน้องๆค่ะ pesticide เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ คำนี้ลงท้ายด้วย suffix cide นะคะ cide แปลว่า kill ดังนั้นหนูอาจจะเคยได้ยินคำว่า genocide การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะ มันก็ลงท้ายด้วย cide เหมือนกันเนาะ geno นี่ก็คือเหมือน gene ไง เหมือนยีนถูกป่ะคะน้องๆ geno ยีนซึ่งก็คือฆ่าล้างยีนในที่นี้ก็คือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะน้องๆ genocide นั่นเอง โอเค คำถัดไปคำว่า pollutant pollutant คือสารนะคะน้องอุ๊ยสารสออารอนะคะน้องสารที่เราบอกว่ามันเป็นสารพิษนะคะมลพิษเนาะโอเค ต่อไป renewable energy renewable energy คือพลังงานทดแทนนะคะ พลังงานทดแทน และคำสุดท้ายคือคำว่า toxin toxin ไม่ใช่ toxic ถ้า toxic มันเป็น adjective นะคะ แต่ตอนนี้เราพูดถึง toxin คำนาม แปลว่าสารพิษนะคะ แปลว่าพิษนะคะ toxin โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ในคำศัพท์หลักในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่อง story ของเรากันเลยค่ะ ว่าวันที่ 24 นะคะ เกี่ยวข้องกับอะไรเนาะ ไปดูกันเลย In a developing country where the effects of deforestation and pollution were starkly evident, a small community decided to take matters into their own hands. ยาวนิดหนึ่งนะคะน้องๆ แต่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เราบอกว่าในประเทศที่กำลังพัฒนามันเกิดอะไรขึ้นเลย มันมีเป็นที่ที่มี effects of นะคะ effects แปลว่าผลลัพธ์นะคะ เป็นที่ที่มีผลลัพธ์หรือได้รับผลลัพธ์จากการอะไรเลย ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มลพิษนะคะ มีให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะดังคำว่า starkly นะคะ ตัวนี้แปลว่าชัดเจนนะคะน้องๆ เห็นได้ชัดมากว่ามี evident ก็คือหลักฐานนะคะ ก็คือมีสิ่งให้เห็นว่ามีปัญหาเรื่องการตัดไม้ มีปัญหาเรื่องมลพิษต่างๆ ในประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดเนาะ โอเค หนูก็เขียนความหมายไว้ก็ได้นะคะ แบบหรือเขียน synonym อะไรเงี้ยไว้ก็ได้เนาะ evident proof นะคะ มีความหมายเหมือนกัน หลักฐาน starkly clearly อะไรเงี้ยนะคะ เห็นได้ชัดเจน เรียบร้อยตรงนี้เราบอกว่า a small community decided to take matters ดังนั้นชุมชนเล็กๆอะค่ะแห่งหนึ่ง เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะจัดการสิ่งนี้ด้วยน้ำมือของตัวเอง <laughs> ใช่ไหมน้องๆก็คือจัดการเองนะคะอันนี้เราพูดถึงประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ แห่งหนึ่ง แล้วก็ในประเทศนี้มี community แห่งหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาควรจะ take matters into their own hands ก็คือจัดการเรื่องนี้ด้วยมือของพวกเขาเอง They recognized the urgent need for change and embarked on a journey to embrace environmentally friendly practices. พวกเขาเนี่ยก็ recognize ก็คือตระหนักนะคะน้องๆค่ะ เข้าใจตระหนักนะคะถึงความจำเป็นเร่งด่วน เราใช้คำว่า urgent need ในการเปลี่ยนแปลงนะคะ และ embark on คำนี้แปลว่าเริ่มต้นค่ะน้อง เริ่มต้นนะคะ a journey เริ่มต้นการผจญภัยนี้หมายถึงว่าเริ่มต้นที่จะปรับเปลี่ยนนะคะอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะรับนะคะน้อง embrace อะไรเข้ามา practices ก็คือการฝึกฝนการปฏิบัตินะคะในสิ่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองคำว่า environmentally friendly ตัวนี้เป็น adjective นะคะที่ยาวมากเลย เราบอกว่า environmentally friendly นะคะ ตัวนี้เป็น adjective นะคะ เป็นก้อน adjective ขยาย practices คำนามตัวนี้นั่นเอง ต่อไปค่ะน้อง Their first step was to address the issue of waste management. สเต็ปแรกที่พวกเขาจะจัดการจะกล่าวถึงนะคะ ก็คือ issue ประเด็นเกี่ยวกับการจัดการของเสียน้องๆ waste management การจัดการคำว่า waste ก็คือของเสีย เวลาเราแปลแปลจากหลังไปหน้าแบบนี้เนาะ Instead of relying on non-biodegradable materials that contributed to pollution, they began using biodegradable alternatives. แทนที่พวกเขาจะ relying on ก็คือว่าขึ้นอยู่กับนะคะ พึ่งพา แทนที่เขาจะพึ่งพาขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ต่างๆ หรือภาชนะต่างๆ ที่ย่อยสลายโดยธรรมชาติไม่ได้ คำว่า non biodegradable คือไม่นะคะน้องไม่สามารถย่อยสลายทางธรรมชาติเองได้ ซึ่งสิ่งนี้มันนำไปสู่ pollution ก็คือการสร้างมลพิษขึ้นมา พวกเขาก็เริ่มนะคะ began มาจาก begin ถึงนะ began เป็น verb 2 เริ่มที่จะใช้ทางเลือกนะคะ alternatives แต่ว่าทางเลือกที่สามารถย่อยสลายเองได้ก็คือ biodegradable นะคะ เลือกใช้ พวก material เหล่านี้แทนนะคะ ก็คือภาชนะนะคะ ที่มันสามารถย่อยได้ This simple shift significantly reduced their environmental footprint and helped prevent further contamination of their land and waterways. แล้วบอกว่าการเปลี่ยนแปลงง่ายๆตรงนี้ค่ะน้อง shift แต่ว่า change นั่นแหละนะคะ เปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ simple basic แบบนี้ง่ายๆเนี่ย แต่ว่ามันมีทำไมเลย มีผลอย่างมีนัยสำคัญคำว่า significantly ก็คืออย่างมีนัยสำคัญนะคะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆตรงเนี้ยที่ดู basic เนี้ยมันช่วยลดนะคะ เราบอกว่า environmental footprint หมายถึงสิ่งที่เราเนี่ยส่งผลกระทบต่อธรรมชาติเนี่ยช่วยลดลงมานะคะอย่างมีนัยสำคัญ เวลาคำว่า footprint ถ้าเราแปลตรงตัวมันจะแปลว่ารอยเท้าใช่ไหมคะน้อง environmental footprint เนี่ยเป็นเหมือนคำเปรียบเปยว่าเป็นสิ่งที่เราเบียดเบียนธรรมชาติ แล้วมันสร้างรอยตรงนั้นนะคะ มันทำให้เกิดผลกระทบต่อธรรมชาติ and help prevent และช่วยป้องกันค่ะน้องๆ ป้องกันการปนเปื้อน contamination นะคะ ทั้งในผืนดินและก็ในท้องน้ำนะคะ ในพื้นที่เป็นน้ำด้วยนั่นเอง โอเค next พวกเขาทำอะไรอีก นอกจากพวกเขาเริ่มจากการจัดการของเสีย พวกเขายังรับมือนะคะน้องกับการใช้อะไรเลย พยายามจะรับมือจัดการนะคะคำว่า tackle เนี่ย รับมือจัดการกับการใช้ยาฆ่าแมลงน้องๆ ที่ทำไมเลย hazardous อันตราย ถูกไหมเขาบอกพยายามจะจัดการกับยาฆ่าแมลงที่มันอันตราย which had been harming both the environment and their health ซึ่งมันส่งผลกระทบนะคะน้องอันตรายทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและต่อสุขภาพของพวกเขาเอง เขาทำยังไงล่ะเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ เขาก็บอกว่า through education and advocacy they promoted the adoption of organic farming practices that minimized reliance on chemicals นะคะ พวกเขาก็ผ่านการให้ความรู้และการสนับสนุนน้องๆคะ พวกเขาก็ช่วยส่งเสริมการใช้คำว่า adoption นะคะ มี 2 ความหมายหลัก 1 การใช้และ 2 คือการทำไมเลย รับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมหรือการรับเลี้ยงอะไรสักอย่างนะคะ ดังนั้นแต่ในที่นี้เราพูดถึงการใช้ใช้อะไรเอ่ยทำอะไรก็คือการใช้รูปแบบ practices วิธีการทำ farming แบบ organic นะคะ แบบธรรมชาติน้องๆคะซึ่งมันจะไปช่วย minimize ก็คือลด การพึ่งพาสารเคมีน้องๆคะคำว่า minimize ลดนะคะ reliance on นะคะ reliance on ก็คือการพึ่งพา chemicals คือสารเคมีหลายสารเลยค่ะน้องช่วยลดตรงนี้ไป Farmers began to embrace natural pest control methods แล้วบอกว่าชาวนาชาวไร่เนี่ยก็เริ่มนะคะที่จะมาใช้วิธีการคำว่า methods นะคะน้องการควบคุมแมลงคำว่า pest นะคะน้อง control ในที่นี้ก็คือหาวิธีการจัดการกับแมลงนะคะแบบ natural เลย ก็คือแบบธรรมชาติ resulting in healthier crops and ecosystem ซึ่งส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นก็คือให้เรามี crops ก็คือวัตถุดิบนะคะที่เป็นเขาเรียกว่าผลผลิตนะคะจากธรรมชาติที่มันดีต่อสุขภาพ healthier นะคะ และก็มี ecosystem ที่ดีขึ้นด้วยก็คือระบบนิเวศนั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงต่อล่ะ เขาทำหลายอย่างมากนะคะ ชุมชนแห่งนี้ to combat combat คือต่อสู้นะคะน้อง ต่อสู้ อ่ะ ทีนี้เขาต้องต่อสู้กับปัญหาอะไรด้วยผลลัพธ์นะคะของ destructive ก็คือการทำลายอันเนื่องมาจากอะไรเลยของ deforestation ก็คือการตัดไม้ เขาต้องจัดการกับปัญหานี้ด้วยนะคะ The community implemented reforestation projects นะคะเมื่อกี้มี deforestation รอบนี้ re เห็นไหมน้องๆ เจอ prefix ต้องสังเกตเลย de กับ re ตัวนี้นะคะ de แปลว่าทำให้น้อยลงนะคะ อันนี้แปลว่าทำให้น้อยลง ส่วน re คือทำอีกครั้ง ถูกไหมคะ ทำใหม่ ทำอีกครั้ง นั้นพูดง่ายๆว่าเขาก็จะต้องปลูกต้นไม้เพิ่มนั่นเองนะคะ They planted trees native to their region and actively worked to preserve existing forested areas. พวกเขาเนี่ยก็ปลูกต้นไม้ที่เป็นท้องถิ่นของภูมิภาคเขานะคะ region เนาะภูมิภาคเนาะ แล้วก็ preserve ด้วยก็คืออนุรักษ์น้องๆ พื้นที่ป่าที่มันดำรงอยู่อยู่แล้วคำว่า existing ตัวนี้ก็คือว่าดำรงอยู่ ตรงไหนเป็นโซนป่าไม้ก็เก็บไว้พยายาม preserve อนุรักษ์ไว้นะคะน้องไม่ไปทำลายมัน Their efforts not only helped restore biodiversity but also provided valuable resources for future generations. แล้วบอกว่าความทุ่มเทพยายามของพวกเขาเนี่ย ไม่เพียงแต่ not only เราไม่เพียงแต่ต้องการช่วย restore ก็คือฟื้นฟูนะคะ biodiversity ก็คือความหลากหลายนะคะในชีวภาพทางชีวภาพนะคะน้อง biodiversity ความหลากหลายทางชีวภาพ นอกเหนือจากช่วยฟื้นฟูแล้วเนี่ย ยังต้องการช่วยให้อะไรอีก provide ให้เป็นแหล่งทรัพยากรที่มีคุณค่านะคะน้องให้กับคนรุ่นถัดไปด้วย future generations เติม s นะคะ เพราะเราพูดถึงคนรุ่นถัดไปอีกหลายกลุ่มเลย อีกหลายรุ่นเลย In their quest for renewable energy sources คำว่า quest คือแสวงหาค่ะคำนี้ quest นะคะน้องไม่ใช่ quiz นะคะ quest การแสวงหา ในส่วนของการแสวงหาแหล่งพลังงานทดแทน they invested in solar and wind power technologies พวกเขาก็ไปลงทุนน้องๆค่ะ invested ในพลังงานโซลาร์แสงอาทิตย์ และพลังงานลมนะคะน้องค่ะ wind ก็คือพึ่งพาเทคโนโลยีนะคะ เรื่องพวกโซลาร์กับพลังงานลม ตอนนี้มีนกมาร้องด้วยนะคะ เหมือนฝนจะหยุดแล้ว By harnessing the power of nature, they reduced their dependence on fossil fuel and decreased greenhouse gas emissions. เราบอกโดยการใช้นะคะน้องๆ harnessing ก็คือการใช้นะคะให้เกิดประโยชน์ใช้อะไร พลังของธรรมชาตินะคะ power of nature นะคะ ใช้พลังของธรรมชาติพลังงานต่างๆ ที่ธรรมชาติ create ได้ พวกเขาสามารถลดการพึ่งพานะคะ dependence on ก็คือการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลนะคะ และช่วย decrease ก็คือลดอะไรด้วย ลด emission ตัวนี้คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนั่นเอง greenhouse gas emission นะคะ ช่วยลดตรงนี้ด้วย อ่ะ ทีนี้ยังไงต่อ Despite facing numerous challenges เราบอกว่าแม้ว่าหรือทั้งที่จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่มากมายคำว่า numerous นะคะ along the way นะคะ ก็คือในกระบวนการตรงนี้ along the way นะคะ including มีอะไรบ้างที่ชาวบ้านเขาต้องแบบรับมือนะคะ ต้องเผชิญกับความท้าทาย ก็อย่างเช่น การทำไมเลย resistance from vested interest and limited resources นะคะ ก็คือต้องเผชิญหน้ากับการที่ได้รับการ resistance ก็คือการต่อต้านนะคะน้องคะ เขาจากใครเลย เราบอกว่าจากผู้ที่มีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสีย vested interest นะคะ คนกลุ่มที่มีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะคะ เขาก็ไม่พอใจถูกไหม อย่างเช่นคนที่เขาค้าไม้หรือว่าเขาทำไม้เฟอร์นิเจอร์หายากอะไรเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกเขาได้รับผลกระทบเมื่อมีโครงการที่ต้องการจะอนุรักษ์พื้นที่ป่าอย่างเข้มงวด ห้ามรุกรานเด็ดขาดอะไรเงี้ยนะคะ and limited resources แล้วก็ทรัพยากรที่มีจำกัดอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายเหมือนกัน นั่นเอง The community remain resilient ชุมชนเขาของเขานะคะ ก็ยังคงทำไมเลย ยืดหยุ่น มีความแข็งแกร่งนะคะ Their commitment to building a sustainable future for their children and grandchildren fuel their determination to overcome obstacles. เราบอกว่าความมุ่งมั่นนะคะที่เป็น commitment ของเขาก็คือการความมุ่งมั่นที่จะสร้างนะคะน้องอนาคตที่ยั่งยืนให้กับลูกหลานนะคะ children and grandchildren มันเป็นเชื้อเพลิงน้องๆค่ะ fuel their determination ที่มันไปจุดทำไมเลยประกายความทะเยอทะยาน ความตั้งใจนะคะ determination ปณิธานที่เราเจอบ่อยนะคะ ในการ overcome ก็คือเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงน้องๆค่ะ obstacles โอเคค่ะ As their efforts gain momentum แล้วบอกว่าเมื่อความพยายามของเขาเนี่ยได้เริ่มมีผลเกิดขึ้นนะคะ ก็เหมือนว่าตอนนี้ที่ทำมาทุ่มเทมาทั้งหมดเนี่ย มันมาในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ They inspired neighboring communities and even caught the attention of national leaders. ดังนั้นคำว่า gain momentum ในที่นี้ก็คือว่ามันมีผลนะคะ มันเริ่มส่งผลแล้ว ความพยายามมันส่งผลแล้วน้องๆ พวกเขาเนี่ยก็ไปสร้างแรงบันดาลใจคำว่า inspired นะคะ คนอื่น ถ้าเราไม่เห็นว่ามี verb to be ตรงนี้นะคะ ถ้ามี subject แล้วบวก inspired ทันที อันนี้คือเราไปสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นนะคะ แต่ถ้าเราถูกสร้างหรือว่าถูกให้กำลังใจ ให้แรงบันดาลใจ เราต้องเป็นมี verb to be ข้างหน้า I am inspired by อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนโครงสร้าง passive voice นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราบอกว่าพวกเขาก็ได้ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับ community ก็คือชุมชน เราเห็นว่าเติม es ตรงนี้ ที่เป็นละแวกใกล้เคียงนะคะ และแม้กระทั่งทำไมเลย caught the attention ก็คือสามารถดึงดูดความสนใจนะคะ ให้กับใครเลย ผู้นำนะคะ ระดับชาติหลาย ๆ ประเทศนะคะ ก็คือผู้นำหลายประเทศ เริ่มสนใจชุมชนนี้ Their success served as a shining example of what could be achieved when communities came together with a shared vision for a cleaner, healthier planet. เราบอกว่าความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยนะคะ มันทำหน้าที่เปรียบเสมือนตัวอย่างนะคะน้องๆที่ส่องสว่างจุดประกายนะคะ ในสิ่งที่ควรจะ achieve อะไรล่ะ เราบอกว่าก็คือมันเป็นไปได้นะคะ เมื่อชุมชนเนี่ยมารวมตัวกัน โดยสิ่งที่พวกเขาต้องมีคือต้องมีวิสัยทัศน์ร่วมกันน้องๆคำว่า shared vision นะคะ ในที่นี้มีวิสัยทัศน์ร่วมกันที่จะสร้างโลกที่มันสะอาดและดีนะคะ healthier ดีต่อสุขภาพมากขึ้น อันนี้คือเป้าประสงค์ของพวกเขา Through perseverance and innovation, they proved that even in the face of adversity, positive change was possible นะคะ เราบอกว่าผ่านอะไรเลย perseverance ตัวนี้แปลว่า ความพยายามน้องๆค่ะ ความพยายามอย่างหนักเลยนะคำนี้เนี่ย ความพยายามและก็ innovation ก็คือนวัตกรรมนะคะ ความคิดที่มันเป็นอะไรไอเดียใหม่ๆเนี่ย เราบอก they prove that พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าคำว่า prove พิสูจน์นะคะน้องให้เห็นว่า แม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับคำว่า in the face of adversity นะคะ แม้ว่าจะต้องมีการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก คำว่า adversity น้องๆ positive change was possible นะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่บวกเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ พูดง่ายๆว่าต่อให้เราต้องเผชิญกับความยากลำบากนะคะ แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่ดีก็เกิดขึ้นได้นะคะ เราจะไม่ได้ลำบากแบบนี้ตลอดไปแน่นอนนะ แล้วก็เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างแน่นอนจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น ใช่ไหมคะน้องๆเป็นเรื่องปกติในชีวิตแล้วชีวิตใครไม่มีอุปสรรคบ้างถามหน่อยถึงไหมคะน้องๆคะทุกคนก็มีอุปสรรคเป็นของตัวเองนะคะ มีโชคดีเป็นของตัวเอง แล้วก็มีโชคร้ายเป็นของตัวเอง ซึ่งทั้งสองอันก็หล่อหลอมนะคะทำให้เราเป็นคนที่มีประสบการณ์ มีความเชื่อมั่นมากขึ้นในชีวิต เวลาที่เจอเรื่องยากๆนะคะ หรือต้องรับมือกับอะไรที่ไม่คาดคิด ดังนั้นวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เยอะมากทั้งเรื่องของธรรมชาตินะคะ รวมไปถึงคำศัพท์ในการฝ่าฟันอะไรสักอย่างนะคะน้องเราจะไปทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนจะปิดคลิปนี้ค่ะ ไปดูกันเลยคำที่หนึ่ง Biodegradable biodegradable ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ 2. Consume consume บริโภคใช้ 3. Deforestation deforestation การตัดไม้ทำลายป่า 4. Developing country developing country ประเทศที่กำลังพัฒนา 5. Environmentally friendly environmentally friendly เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 6. Hazardous waste hazardous waste ของเสียอันตราย 7. Pesticide pesticide ยาฆ่าแมลง 8. Pollutant pollutant สารพิษมลพิษนะคะ 9. Renewable energy renewable energy พลังงานทดแทน และคำสุดท้าย toxin คือสารพิษนั่นเองนะคะ ซึ่งเราบอกสารพิษตัวนี้อาจจะอยู่ในน้ำก็ได้นะคะ เราเห็นมาว่าขนาดอยู่คอนโดหรูยังไม่ปลอดภัยเลยเห็นไหมน้ำมีปรสิตเนาะดังนั้นดูแลตัวเองกันด้วยนะคะน้องๆทำให้พี่ไอชานึกถึงเปิดคลิปของแจ็คปาโพเลยอะที่เขาจะบอกว่าทำไมเลยน้องๆจะต้องทำไมเลยปรึกษาอะไรนะผู้ใหญ่ที่มีเครื่องกรองน้ำมาลองน้ำกินอะไรสักอย่าง ที่บอกว่าคลิปของเขามันทำไมเลยมีเนื้อหาที่อาจจะไม่เหมาะสมใช่ไหมเด็กๆอาจจะลอกเลียนแบบดังนั้นควรเชื่อฟังผู้ใหญ่ที่มีเครื่องกรองน้ำมาลองน้ำกิน <laughs> ตลกมากอะทีนี้วันนี้เราก็ไว้เท่านี้ค่ะน้องๆค่ะ แล้วเราเจอกันในวันถัดไป Day 25 เราจะอยู่กันใน 5 วันสุดท้ายแล้วนะคะน้องๆในภารกิจนี้นี่คือช่วงสุดท้ายแล้วขอกำลังใจจากทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ก็ให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะคะ แล้วเราเจอกันเร็วๆนี้ในหมวดใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ